ผมเคยแกะไอ้ลูกเมาส์กลมๆข้างในอะ
เอามาทำอะไรเอามากลิ้งเล่นโอ้
อม ตอนเด็กๆผมตื่นเต้นไงที่เมาส์แบบข้างในมันมีลูกกลมๆผมก็แบบเป็นลูกปริศนาที่แบบไอ้ที่ลูกนี้มันมีอะไรที่แบบ
เออ เออ ก็จะเป็น อันนั้นของเล่นตอนเด็กคุณเหรอ
เอาแกะ
ของเล่นเล่นแบบอย่างอื่นมีไหมของเล่นตอนเด็ก
อาจจะมีแต่จำไม่ได้
จำไม่ค่อยได้แล้ว
จำได้แค่ว่าเฮ้ยลูกเมาส์กลมๆกลัวเมา
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเด็กนะไอ้ลูกเมาส์มันใหญ่มากเลยนะ
ใช่ คุณไม่มีแล้วป่ะหรอคุณไม่เกิดความรู้สึกอะไรหรอ
มี มีแต่ผมไม่รู้สึกอยากอมไม่
ตอน ว่าตอนเด็กๆคุณเคยเขย่า liquid แล้วคุณรู้สึกว่ามันข้างในมันมีก๊อกแก๊กไหม liquid อะ liquid paper อะเขย่าแล้วมันก๊อกแก๊กอะคุณเคยรู้สึกอยากผ่ามันออกมาดูไหมว่าข้างใน
อ่าอ่า ไม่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  ไม่เคย
ไม่รู้สึกสักนิดเลยเหรอว่าแบบว่าเขย่าแบบเขย่า
ไม่
liquid ว่าก๊อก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 แล้วก็แบบพออุ้ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้น้ำขาวๆนี่มันออกมาราบลื่นแล้วก็
ไม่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  อ๋อ ชอบน้ำขาวๆตั้งแต่นั้นมาเลย
กะทิกะทิอะไรวะข้างในมันมีเหล็กกลมๆอยู่ข้างใน
เออ
กูก็มาเล่นอยู่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้างในลิควิดลงมาเล่นด้วย
เอาไปล้างแล้วโอ้โหนี่มันลูกเหล็กเอา
เออดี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 เยี่ยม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 
เด็กเหี้ย